ฮือฮาธนาธร ตัวแทนทีมไทย บินฝรั่งเศส โชว์แกร่งลงศึกใหญ่ระดับโลก เมื่อวันที่ 11 สิงหาคม 64 มีรายงานจาก Facebook Thailand by UTMB เปิดเผยเชิญชวนคนไทยร่วมส่งกำลังใจให้กับตัวแทนไทยกว่า 10 คน ไปร่วมรายการแข่งขันวิ่งเทรล อัลตร้าเทรลดูมงบลอง ประเทศฝรั่งเศส ระหว่างวันที่ 23 ถึง 29 สิงหาคม 2564 นี้ โดยการวิ่งเทรลคือการลงแข่งแบบเป็นทีม ระยะทางรวม 300 กิโล รวมความสูงสะสม 25,000 เมตร เส้นทางการแข่งขันมีความยากและท้าทายไม่น้อย จะผ่าน 3 ประเทศได้แก่ฝรั่งเศส อิตาลี และสวิตเซอร์แลนด์ ของเทือกเขามงบลอง โดยในแต่ละปีเส้นทางก็จะเปลี่ยนไปเพื่อให้นักวิ่งได้สัมผัสกับบรรยากาศใหม่ๆ การคว้าไร้ในการแข่งขันจะคัดจากประสบการณ์ของผู้สมัครในแต่ละทีม ตัวแทนนักกีฬาไทยที่ไปเข้าร่วมแข่งขันมีเพียงหนึ่งทีมจะเป็นใครกันบ้างมาดูกัน ซึ่งสว่างจิตแซ่โง้ หญิงแกร่งหนึ่งเดียวในทีมที่ประสบการณ์การวิ่งเทรลไม่เป็นสองรองใคร แมว สุพัฒน์บุญเจือ ผู้พิชิต Thailand by UTMB ทั้งเซียโร First Edition เอกธนาธร เจริญรุ่งเรืองกิจ หลายๆ คนรู้จักกันดี ผู้ที่หลงใหลในกีฬาวิ่งเทรลและกีฬาเอ็กซ์ตรีมต่างๆ โดยพวกเขาเป็นตัวแทนจากทีม True South Thailand ซึ่งเป็นโครงการที่รวบรวมผู้ที่มีใจรักในการผจญภัย เพื่อเดินทางด้วยเท้ามากกว่า 1,000 กิโลเมตร เป้าหมายของการเดินทาง คือเป็นคนไทยกลุ่มแรกที่พิชิตขั้วโลกใต้ด้วยการเดินเท้า